ในศึกลาลิกาสเปนคืนนี้ ณ สนามริยาดแอร์เมโตรโปลิตาโน อย่าให้สถิติ Head to Head ที่เลบันเต้เคยบุกมาชนะที่นี่มาหลอกตานะครับ เป็นการพบกันระหว่างเครื่องจักรสีแดงขาวที่กำลังติดไฟอย่างแอตเลติโกมาดริดและของแสลงที่สูญเสียทั้งหัวใจและสมองในแดนกลางอย่างเลบันเต้ ใครที่คิดว่าเลบันเต้คือของแสลงตัวจริง อาจจะต้องหยุดคิดก่อนครับ เพราะวันนี้คือฝันร้ายของพวกเขา เลบันเต้กำลังจะลงสนามโดยที่ไม่มีผู้เล่นที่สำคัญที่สุด การขาดหายไปของมิดฟิลด์ตัวรับคนสำคัญ อูไนเบนเซดอร์ที่ติดโทษแบน และกองหน้าตัวเก่ง อีบันโรเมโร ที่บาดเจ็บ มันคือการทำลายแกนหลักของทีมทั้งรุกและรับ ตัดภาพมาที่แอตมาดริด พวกเขาคือเครื่องจักรสังหารที่ฟิตสมบูรณ์ เกือบครับ แม้จะขาดปราการหลังตัวหลักไป แต่ก็ได้ปาโบลบาริออสกลับมาฟิตเต็มสูบ กุนซือเดียโกซิเมโอเน่มีอาวุธสังหารอย่างจูเลียนอัลบาเรส พร้อมด้วยแดนกลางสุดเก๋าอย่างโกเก้และบาริออส ที่ถูกส่งมาเพื่อบดขยี้แดนกลางที่ไร้ผู้นำของเลบันเต้โดยเฉพาะ การที่เลบันเต้ต้องมาเยือนป้อมปราการเมโตรโปลิตาโนที่เจ้าบ้านชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง ในสภาพทีมที่อ่อนแอที่สุด คือสถานการณ์ที่ยากลำบากมากครับ สถิติของแสลงอาจช่วยปลุกใจได้แค่ช่วงแรก แต่เมื่อเกมดำเนินไป วินัย คุณภาพ และความสมบูรณ์ของทีมตราหมีจะเริ่มสร้างความแตกต่างอย่างชัดเจน ฟันธงแอตมาดริดไม่ได้มาเพื่อหนึ่งแต้ม แต่พวกเขามาเพื่อสามแต้มสถานเดียวเพื่อไล่บี้จ่าฝูง เตรียมดูเครื่องจักรสีแดงขาวทำลายอาถรรพ์นี้ซะ สกอร์ที่คาด แอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านชนะ สอง ประตูต่อศูนย์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ ก่อนจะจากกันไปมาทายผลกันสนุกๆดีกว่า เพื่อนๆคิดว่าระหว่างสองทีมนี้ใครจะชนะ แล้วสกอร์จะจบที่เท่าไหร่ คอมเมนต์ทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ